วันหนึ่งเราจะเข้าใจว่าการให้อะไรใครต้องรู้จักเลือก ใจดีให้ถูกที่ถูกคน อย่ายอมเป็นคนซื่อบื้อ ที่ใครจะหว่านล้อมอะไรก็เชื่อง่าย จนกลายเป็นคนโง่ คนเห็นแก่ตัวจะมองไม่เห็นความเสียสละของใคร แต่สิ่งน้อยนิดที่เขาทำกลับมองว่าโคตรยิ่งใหญ่ เพราะได้รับจนเคยตัว เลยคาดหวังไม่รู้จักพอ กลายเป็นหน้าที่ของเราต้องเป็นคนให้ตลอดเวลา ให้น้อยลงก็โดนว่าใจแคบ เลิกให้ก็กลายเป็นใจดำ ควรมีลิมิตตั้งแต่ต้น ต้องขีดเส้นความสัมพันธ์ รักษาระยะห่าง เว้นช่องว่าง ที่สำคัญเราต้องสบายใจ อย่ามากไปจนโดนล้ำเส้น ไม่อ่อนแอจนดูเหมือนคนขี้ขลาด ขี้กลัว คบได้ก็คบ ถ้าคบแล้วมีแต่เสีย ก็ควรแยกย้าย คิดจะซื้อใจคนเห็นแก่ได้ด้วยการให้ เท่าไหร่ก็ไม่พอ